Jazz Ge นี่ฮะ แต่งไฮบริดมาครบๆเลย ครบๆเลยฮะ มี ทุกอย่าง อ่า พวก ไม่มีการแตกนะ สีสวยๆ เนียนๆเลย อันนี้ไฟหน้าเดี๋ยวขัดให้ฮะ ฝนตกด้วยแหละ ก็เลยเป็นหมอกหน่อย ล้อ อาร์ อี ครับ ล้อ อาร์ อี โอ้โห เนียนจริงๆ เดี๋ยวดู นี่ครับ ไฟท้ายไฮบริด แต่ขาวล้วน ขาวล้วนๆเลย เนียนจัด กันชนหน้าหลัง มาแล้ว ท่อ เจ เอส สำคัญตรงนี้เลย โอ้โห โคตรเท่ เบาะใหม่กิ๊บ เออ สวยๆเลยอ่ะ อือหือเท่จริง เดี๋ยวไปดูภายใน เดี๋ยวไปดูภายใน ภายในเป็นไง พวงมาลัย เป็นไง สีแดง เจ ดี เอ็ม อ่า มาครบเซ็ต เดฟฟี่ แซด ดี พวงมาลัยถลอกเดี๋ยวเปลี่ยนให้ จัดให้รถเพิ่งมาเลยนะ เคอร์กี้พร้อมเบาะผ้า ใหม่กิ๊บ อ่า นี่เลย เนียนๆเลยครับ นะ ชอบบอกได้นะครับ ติดต่อกันได้ ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดสิบสองงวด โคตรเท่อะ หล่อๆเลย บอกเลยทรงนี้ ครบๆ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ชุดแต่งต่างๆ ครบจบหมด ดูดิ โอ้โห หล่อจริง ศูนย์เก้าสี่แปดเก้าหกครับ สี่สองสองหก บิว อ่ารถซิ่งบางคูนะครับ โทรมาได้